ลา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  แสงแดดสะท้อนลงมา สายน้ำกลายเป็นสีทอง เหมือนกับฉันที่รู้สึก กับเธอ อยู่อย่างนั้น ลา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  ลาลาลา ลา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  ช่างสวยงาม ไม่เลือนลาง และไม่ลบไม่เลือนจางหาย ดังดอกไม้ อยู่ในใจฉัน อยู่ในนั้นพัดปลิวสวัย อยู่ในใจฉัน อยู่ในนั้นไม่ต้องไปไหน ไม่มีอะไรมาทำร้ายเธอได้ ให้เธอยังงดงามต่อไป แม้ว่าท้องฟ้า เมื่อสลายหายไป แต่ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอ มีแต่เธอ ลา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  ลาลาลา ลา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  ช่างสวยงาม ไม่เลือนลาง และไม่ลบไม่เลือนจากใจ ดังดอกไม้ อยู่ข้างในนั้น ในใจฉันพัด
เก่าที่ Nongsung อ่าที่รู้จักกันดีนะครับ
อยู่ในใจฉั
ก็เอาสั้นๆนะครับ เคยพูดมาหลายงานแล้วอันนี้มาพูดที่นิคมคำสร้อยนะ
น ต้องไป
ท่านนายอำเภอวิรัตนี่ก็เป็นเพื่อนร่วมงานเดิมนะครับ
ไหน
ตั้งแต่ท่านย้ายมาจาก
ไม่มีอะไร
จังหวัดไหนภาคกลาง
รักเธอ
อ่า
ได้
หลายปีนครนายกนะ
ให้เธอยังงดงามต่อไป โอ้เจ้าดอกไม้ เจ้าเบ่งบานงดงามกว่าใคร ลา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 